สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมีนและลัคนามีนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ที่จะมีค่าครู สามารถสแกนได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ <coughs> ขออภัยในเสียงนะครับ พอดีอากาศเย็นขึ้นเนาะแล้วก็ไปตากพัดลมเมื่อกี้ร้อนอ่ะก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นหวัดนะอ่าประมาณนี้เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะ แต่ทำดีที่สุดแล้วครับ เพราะมันเป็นอาชีพเนาะ คลิปนี้จะเป็นคำพยากรณ์พื้นดวงชะตา ความลับในดวงชะตาที่ที่แบบบางคนอาจจะยังไม่รู้ แต่บางคนรู้แล้วเพราะว่าเรียนวิชาโหราศาสตร์ แต่บอกไว้เลยว่าใครไม่เรียนเนี่ยไม่ทราบ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน บอกเลยนะว่ามันเป็นราศีตาทิพย์ถามว่าตาทิพย์คืออะไรเอ่อตาทิพย์ผมเป็นคนตั้งเอง หมายถึงว่ารู้ลัคนา เจ้าชะตาต้องรู้ลัคนาก่อนว่าลัคนาตัวเองเป็นอะไร และไม่ต้องสมผุดดวงดาว แค่รู้ลัคนาอย่างเดียวดูได้เลย คุณคิดดูว่ามันมหัศจรรย์แค่ไหนนะครับ แต่ มันก็ไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นภาพกว้างนะครับ คือผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าเดี๋ยวดูตัวตนก่อน ตัวตนคนราศีมีนเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้เฉียงนิดนึงเนาะ อ่ะนะครับตนุตรงนี้ ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าวิชาโหราศาสตร์เนี่ย เขาเขาทายยังไง คือราศีสิบสองราศีคือภพเรือน ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าภพเรือน ภพเรือนเนี่ยจะนิ่ง ราศีเมษอยู่ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นครับ ไม่คืออยู่ทิศเหนือ ไม่มีทางอยู่ทิศใต้ ไม่มีทางอยู่ทิศตะวันออกตะวันตก ไม่มีทาง แต่เขาจะอยู่ทางทิศเหนืออย่างเดียวครับ นี่คือคำว่าเรียกเรียกว่าตายตัว เข้าใจไหมครับ เหมือนคล้ายๆกับเป็นแผนที่ครับที่มันจะตายตัว ทีนี้เอาพูดง่ายๆเหมือนนาฬิกา นาฬิกาเลขสิบสองยังอยู่ข้างบน เลขหกอยู่ข้างล่างนะครับ เลขสามกับเลขเก้าอยู่ตรงข้ามกัน ถูกไหม หมายความว่ามันไม่เคยเปลี่ยนแปลง เลขอ่ะไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะมันจะเป็นแพทเทิร์น เข้าใจหรือยัง พอพูดนาฬิกามันจะง่ายนะครับ จะเข้าใจง่าย นั่นคือเลข ราศีคือเลข ต่อไปดวงดาวคือเข็มนาฬิกา เพราะว่ามันวิ่งสามร้อยหกสิบองศาพอดี ถูกไหมครับ แต่มันเดินเร็วไปหน่อยนาฬิกาเนี่ย เอาเป็นว่านาฬิกาเปรียบเสมือนดวงดาว ดวงดาวเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างภพเรือนต่อภพเรือน เข้าใจไหมครับ อย่างเช่น ตัวตนคือดาวพฤหัสบดี ตอนนี้เป็นเกษตร จึงหมายความว่าเป็น อ่า มันก็คือดูดูดูง่ายแล้วกันเนาะ แต่ปีหน้า อ่ะพูดง่ายๆปีหน้านะครับ ก็คือหลังสงกรานต์นะ เพราะว่าปีหน้าหมายถึงว่าหลังสงกรานต์ เพราะว่ามันจะเปลี่ยน อ่า ปีหนึ่งคือทางสงกรานต์ เริ่มต้นที่สงกรานต์จบที่สงกรานต์ จึงหมายถึงหนึ่งปีที่ผมพูดนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าปีทางคริสตคริสคริสตศักราชนะ ไม่ใช่นะครับ โอเคไหม ต่อไปดาวพฤหัสบดีจะเดินหน้าหลังสงกรานต์เข้าสู่ราศีเมษ จึงหมายความว่า เนี่ยเห็นไหม มันจะเชื่อมโยงระหว่างตนุกับการเงิน เข้าใจอย่างตนุการดุมพะแปลว่าตัวตนเดินเข้าหา การเงิน หมายความว่าตัวคุณเนี่ยจะหาทางทำรายได้เพิ่มเติม จะมีรายมองเห็นรายได้เพิ่มเติม อมองเห็นการหรือบางคนน่ะอาจจะแบบว่าปฏิวัติการเงินใหม่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ทำให้ตัวเองเนี่ยแบบมีเงินมีทองมากขึ้น ก็คือเป็นปีที่โชคดีอะพูดง่าย และเป็นตำแหน่งราชาโชค แปลว่าเราจะถูกดึงดูดการเงินมาได้ง่ายๆ ด้วยเสน่ห์ด้วยอะไรบางอย่าง เสน่ห์ที่หมายถึงว่าอาจจะเป็นเสน่ห์ในการ ทำนะครับการลงมือทำนะครับประมาณนี้นี่ไงเห็นหรือยังว่ามันเชื่อมโยงกันแบบนี้นะครับถ้าไปอยู่ราศีกันก็ ตนุปัตตนิใช่ไหมครับก็คือเชื่อมโยงเชื่อมโยงขึ้นไปตัวเองกับ คู่ประมาณนี้นะครับจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคนรู้โหราศาสตร์จะเบื่อนะครับโอเค คือเริ่มต้นที่ตัวเองนะครับขยายมาเป็น มีนปลาสองตัวผมจะพูดทั้งสิบสองราศีเลยนะคำว่าสิบสองราศีหมายถึงสิบสองภพเรือนแล้วกันอ่ะนะครับ ปลาสองตัวว่ายทวนน้ำกันคุณดูดีๆนะปลาไม่ได้ไปด้วยกันนะไม่หมายว่าไม่ได้หันหน้าไปทางทิศเดียวกันแต่หันหน้าสลับกันตัวหนึ่งว่ายว่ายไปข้างหน้าตัวหนึ่งว่ายไปข้างหลังเป็นธรรมชาติของปลาปลาไม่ได้นัดกันว่าจะต้องไปเป็นแบบเข้าไปข้างหน้าเป็นฝูงเนาะถามว่ามันมันมีแบบนั้นไหมก็มีแต่ธรรมชาติของปลาเนี่ยถ้ามันไม่หมายถึงเดินทางนะมันจะไม่หันหน้าไปทางเดียวกันนะบอกไว้เลยอ่ามันก็จะว่ายไปว่ายมาของมันถูกไหมครับอ่าปลามันขี้กังวลมันก็หมายความว่าบางทีแบบอ่าเจออะไรอย่างเช่นเราไปชะโงกดูมันมันก็ตกใจมันก็จะวิ่ง ไม่ใช่วิ่งเลยมันก็จะว่ายไปเรื่อยเลยเข้าใจไหมครับวิ่งวิ่งไปมาหมายความว่ามันจะ เขาเรียกว่ามันจะไม่ไม่เป็น pattern ของตัวเองแล้วอะประมาณนี้ครับอ่ะมันเป็นแนวนี้นะปลามันไม่เสถียรนะพูดง่าย ทิศทางมันนะไม่เสถียรนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงความลังเลได้ด้วยนะอ่ะคนราศีมีนนะลังเล ราศีมิถุนเป็นราศีปลายธาตุทั้งหมดนะที่ผมจะพูด หมายถึงลังเลลวนเลราศีกันลวนเลราศีธนูลังเลและราศีมีนก็ลังเล คือสี่ราศีนี้จะมีลังเลอยู่สามราศีและมีลวนเลอยู่หนึ่งราศีผมขอไม่อธิบายเรื่องลวนเลนะเพราะมันต่างกันยังไงเพราะมันมันไม่เกี่ยวกับคุณเดี๋ยวคุณจะว่าผมนอกเรื่องนะครับเอาเป็นว่า ราศีมีนลังเลเพราะมันว่ายทวนน้ำกันแปลว่ามันงงนะครับมันสับสนในตัวเองบางคนบอกว่า ราศีมีนเนี่ยสับสนในตัวเองจริงไม่จริงก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะว่าจริงไหมสับสนในตัวเองวุ่นวายกับความคิดของตัวเองติดกับดักความคิดของตัวเองประมาณนี้และเป็นราศีแห่งวินาศด้วยของดวงโลกแปลว่าเป็นคนที่ชอบเก็บงำเงียบงำนะครับเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคมสักเท่าไหร่จะเข้าสังคมก็ต่อเมื่อเป็นเรื่องงานเท่านั้นแต่ว่าพื้นที่ส่วนตนเนี่ยหมายถึงว่าอย่ามายุ่งกับชีวิตของฉันฉันเป็นยังไงก็เรื่องของฉันเพราะว่าผมเคยเห็นลัคนามีนมาเยอะครับและเพื่อนผมคนหนึ่งแต่ผมไม่สนิทด้วยนะเรียนมาด้วยกันตอนมหาลัยเนี่ยก่อนจะจบเนี่ยบ้านก็ใกล้ๆกันด้วยแต่ไม่ไม่ได้พูดคุยกันอะไรมากนะครับเอาเป็นว่ารู้จักกันแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับประมาณนี้เขาสันนิษฐานเอาอ่าพูดง่ายผมจะสันนิษฐานเอาว่าเขาจะลัคนามีน คือกับพี่สองคนไม่ใช่ตัวผมคนเดียวหรอกเอาเป็นว่ามันไม่คือผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันยังไงนะคือถ้าเรารู้ลักษณะนิสัยของคนแต่ละคนเนี่ยผมสามารถรู้ลัคนาของแต่ละคนได้อย่างเช่นพ่อแม่เหมือนกันพ่อแม่ยังไม่มีเวลาเกิดแต่ผมสามารถรู้ว่าแม่กับพ่อเนี่ยเป็นลัคนาอะไรแต่ไม่ต้องมาให้ผมหาลัคนาให้นะเพราะว่าพอเวลาหาคนอื่นก็บอกอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ใช่ตกลงลัคนาไหนงง สอบไปประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย อ่าประมาณนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าตกตกลงเป็นลัคนาอะไรคือเราต้องรู้ พื้นฐานเขาก่อนแล้วผมถึงสามารถรู้ลัคนาได้ดังนั้นไม่ต้องมาถามให้ผมหาลัคนาให้นะเพราะว่าผมไม่ทราบจริงๆนะครับโอเค เราเริ่มที่ตัวตนใช่ไหมครับตัวตนเป็นคนลังเล สับสนในตัวเองนะครับเป็นราศีปลายธาตุแปลว่ามันมันหลากหลายอ่ะมันวุ่นวายนะครับชีวิตมักจะวุ่นวายนะครับพวกราศีปลายธาตุเนี่ยนะครับเอาแน่นอนไม่ค่อยได้เพราะมันเป็นราศีที่ไม่มั่นคงเป็นราศีที่ต้องเปลี่ยนแปลงเอาพูดง่ายนะครับจำไว้เลยว่า keyword ของคุณเนี่ย พื้นวาสนาจะเป็นการเปลี่ยนแปลงดังนั้นอย่าอยู่กับที่นะครับผมเนี่ยคนหนึ่งเป็นเป็นลัคนาที่อยู่ปลายธาตุเหมือนกันนะครับจึงเป็นคนที่ ความคิดไม่แน่นอนนะครับแล้วก็แต่ไม่ได้ไม่ใช่ราศีมีนลัคนามีนแล้วกันประมาณนี้นะครับแต่เกิดวันพฤหัส ต่อไป เมษเมษเป็นภพการเงินการเงินเนี่ยโลกส่งมาให้คุณเนี่ยได้เงินทั้งหมดเลยดังนั้นคุณพยายามดูดูจับจังหวะเศรษฐกิจดีๆแล้วคุณจะได้เงินดีด้วยอ่าประมาณนี้จำไว้เลยว่าโลกเป็นยังไงคุณเป็นตามนั้นอย่างเช่นโควิดมาคุณก็แย่ด้วยการเงินเนี่ยจริงไม่จริงคอมเมนต์ข้างล่างเลยดาวราหูมาจากวินาศก็ต่อเลยครับมฤตยูออกไปปุ๊บราหูยังต่อจนถึงสิบเจ็ด ตุลาคมปีนี้นะครับ ก็พูดง่ายว่าปลายปีถึงจะดีขึ้นนะเรื่องการเงินถึงจะหมดโศกหมดทุกข์หมดภัยเกี่ยวเรื่องการเงินแล้วเข้าใจไหมครับ เพราะราหูไม่ถอยหลังก็คือโชคดีไปนะอ่าประมาณนี้ต่อไปราศี พฤษภเป็นราศีสหชาแปลถึงเพื่อน คุณรู้ไหมว่าทำไมคุณเป็นคนสันโดษเนี่ยมันบอกแล้วว่า พฤษภมันเป็นเพื่อนคุณแปลว่าอ่าราศีพฤษภรักบ้านติดครอบครัวแล้วก็ไม่ชอบสุงสิงกับใครเหมือนกันกับคุณดังนั้นเพื่อนคุณก็เหมือนประเภทเดียวกันกับคุณนั่นแหละคือพูดง่ายๆว่าพอไปเรียนก็ก็เล่นกันก็เรียนกันไปเรื่อยสุดท้ายแยกกันกลับบ้านก็คือเงียบกันหมดนี่ครับอ่าไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครไม่ค่อยไปบ้านเพื่อนอะไรสักเท่าไหร่นี่ครับ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นนะก็จะไม่ไปก็จะได้อย่างประมาณนี้เพราะ สังคมก็เหมือนกันสังคมเงียบงำสังคมแบบเออแบบไม่ค่อยยุ่งเรื่องใครอะไรประมาณนี้ครับจะเป็นแนวนี้นะ ผมจะเกิดราศีพฤษภแต่ไม่ใช่ลัคนานะครับโอเค ก็คือรักบ้านจริงๆคือหมายถึงว่าติดบ้านอ่ะไม่ใช่รักบ้านหรอกแต่ติดบ้านเวลาอย่างเช่นผมเคยไป ลูกเสือเนาะตอนสมัยเด็กอ่ะจำยังจำความคิดนั้นได้อยู่ว่า ไม่คือแบบต้องพักสองคืนสามวัน แต่พักสองคืนเนาะคิดถึงบ้านมากคือแบบอยากกลับบ้านแล้วอ่ะคือผมไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่เป็นแบบนี้คือข้อบังคับอ่ะแต่ผมชอบ adventure นะแต่ผมไม่ชอบแบบบังคับอ่ะบังคับทำไมนี่นะครับคือเป็นคนรักอิสระประมาณนี้ ราศีพฤษภเนี่ยถูกคืออยู่ในเกณฑ์บังคับได้แต่ไม่ชอบนะครับต่อไป พันธุพันธุเป็นราศีกรกราศีมิถุนมิถุนเนี่ยนะครับมันหมายถึงการ เผื่อการเลือกพันธุหมายถึง ครอบครัวหรือหมายถึงหลักทรัพย์ หมายความว่าคนราศีมีนลัคนามีนมีเกณฑ์ได้หลักทรัพย์กันเยอะเพื่อนผมก็มี เหมือนเขาจะได้หลักทรัพย์เยอะครับมีพื้นที่นาเยอะแยะมากมายพันธุหมายถึงบ้านบ้านมีหลายหลังโอเคไหมนะครับก็อาจจะได้จากคือถ้าสัมพันธ์กับภพมรณะก็จะหมายถึง ได้มรดกนะครับ ผมดูเพื่อนผมแล้วน่าจะได้มรดกนี่แหละเยอะเลยแหละเพราะว่าแม่เขามีที่ทางเยอะครับอืม ให้เขาเช่าให้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ต่อไปปุตตะนะครับปุตตะคือลูกหลานความชอบความชอบเป็นเจ้าราศีหมายถึงชอบอะไรง่ายคนคนมีเนี่ยชอบอะไรง่าย ผมก็เหมือนกันคนราศีกันก็เหมือนกันอ่านะครับคนราศีธนูก็เหมือนกันคือโลกพวกราศีปลายธาตุเนี่ยจะชอบอะไรง่ายๆคือหมายถึงชอบคนง่ายแต่รักง่ายหรือไม่แล้วแต่คนแต่ผมยังเป็นคนรักคนง่ายแต่เป็นคนเอ่อเขาเรียกอะไร รักคนยากอืมนะครับ เอ่อก็หมายความว่าลูกหลานเนี่ยก็จะมีเร็วคุณมีลูกเร็วนะครับเพราะปุตตะเป็นราศี ต้นทานแปลว่ามาเร็วครับอ่ะแต่ ความชอบเนี่ยสมหวังไม่สมหวังดูที่ดาวด้วยนะครับลูกเนี่ยก็เหมือนกันถ้ามีดาวเสาร์มาอยู่ก็แปลว่ามียากไม่ได้แปลว่ามีเร็วนะครับอ่ะมันดาวเป็นตัว confirm นะอ่ะอันนี้คืออย่างเช่นคุณมีลูกเยอะเนี่ยมันเป็นแค่บอกอ่ะลูกลูกลูกเร็วมีลูกเร็วไม่ใช่ลูกเยอะลูกเร็วไม่ได้หมายถึงว่าทุกอย่างจะต้องเป็นแบบนี้เสมอไปเพราะถ้าดาวมาข่มอ่ะ อ่า <coughs> ขอไปครับยกเว้นดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์มาเป็นเกษตรอันนี้ได้แต่ถ้าเปิดเป็นดาวเสาร์อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้มีลูก ลูกง่ายนะครับอ่าประมาณนี้ ต้องไปดูดวงดาวอีกครั้งหนึ่งผมที่บอกว่าไม่ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่ได้ดูดวงดวงใคร แล้วคนเกิดวันเดือนปีต่างกันจะบอกว่าเหมือนกันไม่ได้นั่นแหละครับก็อันนี้ถึงบอกว่ามันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะวิจารตาทิพย์เนี่ยนะครับต่อไปอรินะครับอริคือราศีสิงห์ระวังเรื่องของชื่อเสียงไว้ให้ดีเพราะว่ามันอาจจะถูกลิดรอนสิทธิต่างๆได้ด้วยหมายถึงว่าระวังเรื่องของชื่อเสียงจะเช้าโชว์ได้นะครับถ้าคุณไม่ได้ระวังตัวทำอะไรอยู่ที่แจ้งเนี่ยระวังปัญหาจะเกิดนะครับราศีสิงห์เป็นราศีกลางธาตุแปลว่าปัญหาคุณใหญ่คุณแก้ยากบอกเลยนะครับและจะกระทบกับชื่อเสียงได้ด้วยนะต้องระวังตรงจุดนี้ วางแผนดีๆในชีวิตนะครับว่าเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะคือผมไม่สามารถบอกได้เพราะว่ามันจะต้องไปไวนิดหนึ่งมันจะหมดเวลาก่อนนะครับเอาวางเอาเอาเป็นว่าระวังชื่อเสียงแล้วกัน ปัตตานี้คือคู่คู่ทุกอย่างคู่มิตรคู่สัญญาคู่ครองนะครับเป็นราศีกันบอกไว้เลยนะไอ้สองราศีนี้เป็นราศีเขาเรียกว่าเป็นราศี เขาเรียกอะไร อาภัพรักอืมทั้งคู่เลยด้วยนะครับคือราศีมีนเป็นราศีที่เก็บเงียบไม่ชอบพูดไอ้นี่ก็ชอบพูดนะครับเพราะเป็นราศีปากอ่าเป็น ราศีมิถุนเป็นปากแต่ราศีกันเนี่ยมันหมายถึงการกระทำการกระทำที่หมายถึงปากได้ด้วยก็หมายถึงพูดนั่นแหละก็คือการกระทำการกระทำอย่างหนึ่งก็หมายความว่าชอบพูดอันนี้ไม่ชอบพูดอันนี้ชอบปิดอันนี้ชอบเปิดหมายความว่า เวลาคุณมีอะไรคุณจะเก็บเงียบแต่หน้ามันออกอ่ะคนราศีกันก็จับผิดเก่งเพราะดาวดาวพุธเนี่ยมันหมายถึงขี้สังเกตก็จะรู้คุณแน่นอนคนราศีกันเนี่ยเก่งมันเขาเป็นสามารถช่วยคนอื่นได้หมดเลยอืม เขาก็ ก็เข้าใจว่าคุณเป็นอะไรเขาก็จะถามแต่คุณก็ไม่อยากบอกอะว่าเดี๋ยวฉันเป็นอะไรเดี๋ยวฉันแก้ของฉันเองไม่ต้องมายุ่งเขาก็จะชอบยุ่งเพราะเขาเก่งไง เก่งเรื่องปัญหาเดี๋ยวฉันช่วยเดี๋ยวฉันช่วยกลายเป็นว่ามันมันไม่ค่อยอยู่ด้วยกันได้อะเข้าใจไหมครับจึงเป็นราศีอภัพรักก็คือเลิกกันง่ายเพราะราศีหมายถึงว่า นิสัยไม่เข้ากันนะครับประมาณนี้ราศีมีนบอกเลยนะมีหลายคนบอกว่าชอบสั่งแต่ไม่ชอบทำ เพราะมันเป็นดาวพฤหัสไงผมก็รู้เพราะผมก็เกิดวันพฤหัส คือเป็นคนชอบบ่นชอบสั่งชอบสอนบอกเลยนะชอบบ่นผมเนี่ยจนแบบแม่กับพี่อะบอกว่าจะบ่นอะไรนักหนาอย่างเงี้ยครับคือแบบบ่นเยอะจริงๆเนี่ยเหมือนกับเวลาพูดไปก็บ่นไปอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ชอบสอนด้วยก็คือจู้จี้จุกจิกอยากให้คนอื่นได้ดีแต่คนอื่นเขาไม่รับ บอกเลยว่าไม่ได้รับเพราะว่าเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยดาวศุกร์เป็นหินะแปลว่าถ้าเปิดคาดหวังผิดหวังทันทีอืมคือพูดง่ายว่าวันก็คือเสียแล้วว่าเออเลขเจ็ดตัวเก้าฐานเนี่ยเสียตั้งแต่ฐานแรกแล้วนะครับก็คือดาวศุกร์เป็นหินะดังนั้นเนี่ยใครเกิดวันพฤหัสบดีราศีมีนนะก็คือตรงตัวเลยเนี่ยแปลว่าทำทำอะไรอย่าคาดหวังทำคุณคนไม่ขึ้นครับเพราะว่าเขาไม่ได้ประทับใจอืมบอกไว้เลยเพราะคนราศี พฤหัสเนี่ยคนวันพฤหัสบดีเนี่ยชอบใช้ของดีแต่ของที่ถูกนะครับจำไว้เลยว่าของสมราคาคือเขาเรียกว่าคิดมาดีแล้วว่าคน คนพฤหัสเนี่ยคือเขารอบคอบเขาดีหมดทุกอย่างแต่คนอื่นไม่เห็นค่าเพราะว่าเขาอาจจะแบบ ทำไมอ่ะอันนี้ไม่เห็นจะดีเลยคือเขาชอบของที่มันหรูหราของสวยงามของมีราคาแต่คนพฤหัสเนี่ยชอบให้ด้วยใจไงอ่า ของเนี้ยฉันทำ handmade เองนะไม่สนใจหรอกไม่อยากได้อย่างเงี้ยครับอาจารย์ท่านหนึ่งบอกมาว่าอืมเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นประมาณนี้ครับก็คือผิดหวังไงว่าเขาไม่ได้ชอบสิ่งสิ่งที่เราให้นะครับประมาณนี้เหมือนผมเนี่ยอธิบายให้ฟังเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ชอบนะครับ อืมชอบแบบเอาคำพยากรณ์มาเลยไม่ต้องพูดไม่ต้องบ่นนะครับประมาณนี้ เสียใจนิสัยแบบนี้เปลี่ยนไม่ได้ ปัตตานีเป็นราศีกันบอกไปแล้วต่อไปมรณะมรณะเป็นหมายถึงสุขภาพสุขภาพเป็นราศีตุลขึ้นขึ้นลงลงนะสุขภาพเนี่ย ไม่แน่ไม่นอนลมเพลมพัดไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะเป็นลมเพลมพัดนะหมายถึงพวกแบบไสยศาสตร์ไม่ใช่ลมเพลมพัดหมายถึงว่าบางทีติดโควิดง่ายอะไรประมาณนี้ครับ อ่ามาไวไปไวนะครับบอกไว้เลยว่าถ้ารักษาก็คือหายโชคดีหน่อยนะครับแต่บางทีอาจจะใหญ่นะแต่มันไม่ได้บอกว่าใหญ่หรอกแต่ระวังว่ามันจะอาจเล็กใหญ่มาเร็วไปไวแค่นั้นเองนะครับแต่มันบอกไม่ได้เนาะประมาณนี้ต่อไปสุภาพเป็นราศีพิจิกอันนี้ยากเลยนะ คนราศีมีนเนี่ยกว่าจะมั่นคงได้กว่าจะแบบอนาคตดีเนี่ยต้องฝ่าฟันเพราะราศีพิจิกหมายถึงขุนพลที่ต้องไปสู้รบไม่เหมือนราศีเมษนะราศีการเงินของคุณได้ง่ายก็จริงเพราะมันเป็นราศีที่สั่งการไม่คือใช้สมองอะเพราะราศีเมษเป็นตำแหน่งสมองจึงใช้สมองแต่คนราศีพิจิกเป็นราศีเพศจึงหมายถึงว่ามันต้องบุกบ่าฝ่าฟันนะครับมันไม่ได้ง่ายอ่ะพูดง่ายเพราะมันเป็นอวัยวะเบื้องต่ำมันไม่ต้องใช้ความคิดไม่ต้องใช้การตัดสินใจนะครับแต่มันคืออารมณ์นะครับอารมณ์จะนำไปสู่ความเสียหายได้ดังนั้นสุภาหมายถึงอนาคตของคุณเนี่ยยากด้วยความลำบากคือพูดง่ายว่าคุณต้องอดทนให้มากแล้วคุณจะไปสู่อนาคตที่ดีได้นะครับ ต่อไปราศีกัมมะกัมมะเป็นราศีธนูการงานครับจับฉ่ายเพราะราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่หมายถึงการบริหารจัดการที่เก่งอยู่เบื้องหลังเป็นการเป็นราศีรวบรวมจึงหมายถึงว่าชอบเก็บสะสมรองเท้าเนี่ยนะครับเก็บสะสมรองเท้าอันนี้คืออาจารย์หลักบอกมานะครับเคยเคยเคยพูดในรายการหลายรายการนะครับผมก็เลยโอเคอาจับมาด้วยเพราะราศีมีนเป็นราศีเท้าคือผมรู้ว่าทำไมถึงบอกว่าสะสมเท้าอ่ารองเท้าอันเนี้ยสะสมชั้นในอันนี้สะสมอ่าหมายถึงว่าอ่าบราครับแต่ว่าอันนี้คือสะสมชั้นใน อาจารย์ลักษณ์ก็บอก ก็หมายถึงว่าเป็นราศีเพศเนี่ยอ่ะก็จริงด้วยนะ มาออนภานะครับก็คือลัคนาพิจิกก็คือชอบสะสมคือตกใจเลยว่าจริงอะไรเงี้ยครับ อันนี้เหมือนกันคือผมเคยถามคนหนึ่งเหมือนกันที่ดูดวงกับผมประจำเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงชอบสะสมชั้นในชอบสวยๆอะไรประมาณเนี้ยครับต่อไปอ่าราศีมีนคือราศีเก็บสะสมรองเท้ามีคนบอกว่าทั้งใช่และไม่ใช่แต่ว่า ผมว่ามันก็จริงนะเพราะว่าเก็บสะสมหนังสืออ่ะอีกท่านหนึ่งบอกว่าเก็บสะสมหนังสือจริงไม่จริงก็ว่าคอมเมนต์ข้างล่างนะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นหนังสือเนี่ยเยอะแล้วก็รองเท้าก็น่าจะใช่อยู่นะอืมโอเคต่อไปนะครับราศีกัมมะวุ่นวายเยอะแยะแต่ว่ามันก็ดีมาถึงจับฉ่ายรู้ไปหมดนะครับก็คือรวมคนเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันได้นะครับต่อไปราศีลาภะคือราศีมังกรอันนี้ยากนะบอกเลยคือได้รับก้อนใหญ่ก็คือพูดว่ามรดกรอไปเถอะนะครับรอมรดกนะครับ ประมาณนี้แล้วจะได้นะเพราะว่าบอกแล้วว่าราศีมีนเนี่ยได้มรดกเพราะว่าผมเคยเห็นคือไม่ใช่ทุกคนนั่นแหละแต่ว่ามันมีเกณฑ์ส่วนใหญ่เลยแล้วแต่ดาวครับอ่าต่อไปวินาศวินาศคือราศีกุมเนี่ยระวังความเอาแต่ใจความลุ่มหลงความ อยากได้ใครมีเขาเรียกว่าโลภนั่นนะครับจะนำความเสื่อมมาสู่ชีวิตเนาะต้องระวังนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ